รีบเงินเร่ง
นี่เราเอง Refill Go เมื่อโลกต้องเจอกับขยะที่เพิ่มขึ้นทุกวัน เราเห็นขวดพลาสติกที่ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง เราเห็นซองน้ำยาซักผ้าที่กองเต็มถังขยะ เราเห็นปัญหาที่ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น และไม่มีทีท่าว่าจะลดลงเลยสักนิดเดียว แต่แล้ว เราก็ได้เกิดขึ้นมา และเนี่ย คือเรื่องราวของเราเอง Refill Go
นิ่งไว้ เจ้าจะทิ้งจริงๆเหรอ ขวดเนี้ยมันอาจจะไปอยู่ในปอดของเจ้าหรือเส้นเลือดก็ได้นะ ถ้าใช้ Refill Go ขวดเดิมเติมใหม่เติมได้ไม่ต้องทิ้ง
ทำการล้าง
อืม
ทำการ refill
ถ้าใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา Refill Go จะสามารถช่วยลดปัญหาขยะพลาสติกจากบรรจุภัณฑ์ได้มากกว่า สามหมื่น ชิ้นต่อปี และยังสามารถลดความเสี่ยงเกี่ยวกับโรคเส้นเลือดและปอดที่มาจากไมโครพลาสติกได้ ถ้าใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา Refill Go จะสามารถลดเสียงขึ้นจมูก